ไม่ใช่คือ
คุณ
พี่สิระ
เป็นนักเลงไม่เอา
พี่สิระด่าผม
ด่าตรงไหน
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ย
นี่สภานะครับ
แล้วด่าผม
ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภ.ตำรวจมาหน่อย
ไม่ด่าผมเหรอ
ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย เรียกตำรวจมาตำรวจมาจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา
เอาจับดิ
นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มาหาเรื่อง นี่สภานะ สภานะ
ลงประตูลง
รีบจับภาพเลยนะว่า ถึงประธานชวนนะ ว่านี่คือฟ้องประชาชน ฟ้องคนทั้งประเทศนะครับสสก็ทำอย่างนี้
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้วคิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว ดูนะครับอ่ะดู
เข้าไป ไม่ทำไมเวลา
บังไป บังไปทำหน้าที่คุณ
พูดไม่คิด ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ทำหน้าที่คุณไป
ใครเป็นคนเริ่ม
เอาเหอะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร นะจับภาพไว้ เอาตำรวจมา แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็รายงานประธานชวนนะ
อ่ะ
ประชาชนเห็นไหมว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎร นะประธานรัฐสภาประธานต้องรับผิดชอบนะครับมีการ เดินเข้ามาก่อกวนนะ เดินเข้ามาหาเรื่องผมนะ สังคมดูนะ ผมมาจากการเลือกตั้ง นะ ผมใช้วาจาสุภาพนะครับผมไม่เป็นนักเลง ผมวันทุกวันผมทำงานให้ประชาชน พยุงความยุติธรรมแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกวันนะผลงานผมออกไป อย่างชัดเจนมากกว่าคณะอื่นด้วยซ้ำ นะ และ ผมเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนราษฎร ไม่ได้